สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้อัปเดตสวนที่ผม ค่อยๆทำมาตั้งเกือบปีมั้งครับตั้งแต่ปีที่แล้วค่อนข้างรกทีเดียวมาทางด้านซ้ายไอ้ตรงเนี้ยครับผมทำจริงๆผมทำเป็นค้างองุ่นก็รอดต้นหนึ่งตายต้นหนึ่งโครงเหล็กอันนี้ผมฝึกจากการดู YouTube แล้วก็เชื่อมเองหูกระจงที่ปลูกโอ้สูงเชียวประมาณสัก2ปีได้ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆก็จะเห็นว่าบริเวณนี้มันไม่มีอะไรเลยภูมิใจนำเสนอยังไม่เสร็จหรอก จริงๆต้องใส่หลังคาเมทัลชีตดูจากไอตัว Pinterest นะ ก็เป็นกรงไก่ ก็ เป็นไม้พาเลทครับสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ทำเป็นตะข่ายเงี้ยครับ ให้เขาอยู่ข้างในนี่มีกรอน เรียบร้อยเมื่อก่อนตัวบ้านเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโครงเปล่าๆแล้วก็มันจะมีตัวห้องแค่ตรงนี้ และไอ้ห้องเก็บของคืออันนี้ แต่นั้น เมื่อ2เดือนที่แล้วผมให้ช่างแถวๆนี้แหละครับเขามาตีเป็นเหมือนแผ่น สมาร์ทบอร์ด เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ด แผ่นละประมาณ300กว่าบาท ก็ บุไม่มีชายคาไม่มีเลย อยากจะให้มันเรียบๆเหมือน สไตล์แบบนอร์ดิกเนาะเป็นประตูบานไม้แต่เดิมมันเป็นห้องเก็บของแล้วผมทำด้วยโครงไม้เนี่ยครับสังเกตผมมาชอบไม้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นตีสมาร์ทบอร์ดปิด ด้านในครับปิดหมดเลย โดยไม่เห็นเนื้อไม้เลย ก็เลยไม่ได้ขาด feeling ความเป็น ไม้ไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเนื่องจากผมใช้น้ำบาดาลเนาะมันปัญหาคือ เราไม่อยากใช้ตรง มันก็เลยมีความจำเป็นจะต้องติด ปั๊ม2ตัวแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดก็ มีคำแนะนำอยากจะแนะนำผมก็แนะนำกันได้ก็คือผมใช้ปั๊มตัวหนึ่งเหมือนปั๊มธรรมดาปั๊มออโต้หรือปั๊มอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่ต้องใช้ออโต้ก็ได้ สูบน้ำบาดาล ขึ้นมาแล้วก็ผ่านกรองเรซินแล้วก็กรองแล้วก็เข้าถังก็จะค่อนข้างได้น้ำค่อนข้างลดความกระด้างอะไรเงี้ย อาบน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะได้คุณภาพดีขึ้นมานิดนึงแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ใช้ปั๊ม ส่งออกไปรอบอาคารทั้งรดต้นไม้ทั้ง เข้าห้องน้ำทั้ง ก๊อกรอบๆบ้านนะครับการเป็นบ้านสวนของผมที่จะ ตามแนวคิดที่ผมอยากจะทำเกษตรแล้วก็ สร้างบ้านแล้วก็ปลูกผักอะไรเงี้ยเหมือนเดิมแหละ